สิไปไสมื้อนี้หั่นสบายดี
ไปไหว้พระเขา
พระข้าวหยัง
ให้แม่เฒ่า
เออ เนื่องในโอกาสครบรอบวันเสียเสียชีวิตของแม่เฒ่าเนาะเฮ็ดบุญให้แม่เฒ่ามื้อนี้
แม่น
อืม เป็นจั่งใดจะไปเตะบาสในทีมเวียดนามมาชนะเขาอยู่บ่
ยังบ่ได้เตะ
ยังบ่ได้เตะ เป็นตัวสำรองแม่นบ่เจ้าฮะ
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าทีมเลยบ่
บ่
โอ้ เอาคือว่าช่วงหนึ่งเขาเอิ้นตัวไปเตะทีมชาติเวียดนามอยู่
บ่ได้เอิ้น
บ่ได้ <laughs> โอ้ยคนเตะบักเก่งๆหนึ่งเขาคือบ่เอิ้นเนาะธรรมดาเอิ้นเจ้าแม่กองหน้าทีมชาติเวียดนาม ปะเตี้ยเลียอ้ายจะได้เตะทีมชาติได้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่าเออ ใหญ่มาจะตกเตะบาสในทีมชาติลาวแม้มันจังแม่น
ใส่เห็นอะไรฮะอบไก่ผักแล้ว
มีหยังไงนะ อบไก่ว่าสุดยอดเลยแล้วมันก็แซ่บแล้วแหล้ว
พักแล้ว เออก็ลงวัดเลยแล้วเอ้าหาเจ้าบ่ได้มาบ่
อืม
จังน้อย
เรากำลังมาเรากำลังมาจ้า
แล้วเปลี่ยนเครื่องก่อน
เราเปลี่ยนเครื่องก่อนเนาะ
ถ่ายอีกนี่
ดูตัวตึงเล่น
YouTube YouTube
บีม เบิ่งหน้าเพิ่น
อืมตัวตึงเล่น
บอย
น่าหักหลายน่าหักหลาย
บอยบอย มานี่
เอ้าเป็นยังคือหลักเงินแม่นะ
มานี่แป๊บนึง
ฮะ
ใช้บิ๊กมึงดู
<laughs> นั่นคือหลักเงินแม่แล้วนะ เอาเหมือนจะมีความรู้สึกในโรงวัดนะ
อยากได้บุญ
เอออยากได้บุญบ่โอเคซะนะ ถือว่าคือดีทำดีต้องได้บุญนะเนี่ยหลาน สุดยอดแล้ว ไม่ได้จะเห็นว่าพระเจ้ากระทุยาอยู่ติ
งา
อืม
นี่น้องจะมาเลยพี่โจ อันนั้นมาแล้ว
โอ้ศพแดงแท้
เอามันจะคือพระเอกเกาหลี
เฮ้ย
ไม่ได้อายจะอยู่หลังบ้าน
โอ้หล่ออีหลี
นี่ไอ้โจอยู่หลังบ้าน
เฮ้ย
เดี๋ยวน้องเจ้ากำลังมาหา เป้าโคตรเท่เลยน้องซ้ายเจ้ากะ จิกไนอีกพูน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 ซูมเลยกล้องอะ นัดนัดมาพี่นัด
ไร ถ้ายังไหว
เกียมสิไปเฮ็ดบุญเนาะ
แบมแบม
ผักก่อนผักก่อน
เอาบรรดาหลานๆมาครบหน้าครบตาเนาะ โดยเฉพาะ
เจ้าท่ายเหรอ
บิ๊กโซมาแต่ทีมชาติเวียดนามนี่คนเดียวเนี่ย
ถ่ายหนัง
มื้อหน้าก็สิพาไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่สวนสะอำเด้ออยู่เฮือนสะอำเด้อ
อะ เป็นหนัง
ไร่นากว้างๆใหญ่ๆ
คือเกาะดังอะไร
ใส่
<laughs>
บ่สั่งว่าหยังหลาย
ผมก็บ่ได้จงไว้ในหน้าผ่านโง่ตั้งในที่ตัดโง่บ่ทัน
มามามา